มีหนึ่งในคนไทยที่เดินทางกลับมาในวันนี้ก็คือเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลนะคะ หลังจากที่หนีเข้าไปซ่อนในหลุมหลบภัยไม่ทันท่านผู้ชมไปดูคลิปวินาทีชีวิตของแรงงานไทยคนนี้กันค่ะ
เดี๋ยวจะไหนบ้าง หูมิงวะ โอ้ ไทย
นี่คือคุณณัฐพงษ์ดวงจันทร์นะคะ เป็นแรงงานชาวอุดรธานีได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดโดนที่บริเวณหูฝั่งซ้ายนะคะ ในขณะที่พยายามวิ่งหนีไปซ่อนตัวในบังเกอร์ของนายจ้างแต่ว่าไปไม่ทัน ตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่เพื่อนถ่ายคลิปก็คือต้องช่วยกันเช็คว่าคุณณัฐพงษ์เนี่ยได้ยินปกติหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสะเก็ดระเบิดไปโดนที่หู และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ว่าเป็นแคมป์คนงานที่เขาทำงานอยู่ ตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดงค่ะ จุดนี้เนี่ยติดกับชายแดนอิสราเอลแล้วก็ฉนวนกาซา สภาพที่เห็นคือโดนระเบิดเสียหายหนักนะคะ ในวันที่ 2 ของการโจมตีจากกลุ่มฮามาส หลังจากนั้น 1 สัปดาห์หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บ วันนี้เขาเดินทางกลับมาถึงไทยแล้ว ได้เจอกับครอบครัว บาดแผลเนี่ยเกือบจะหายเป็นปกติแล้วค่ะ แต่ว่าภาพเหตุการณ์ยังชัดอยู่ในความทรงจำนะคะ คุณณัฐพงษ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่ระเบิดลงเขากับเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปหลบในหลุมหลบภัยไม่ทัน พอเสียงไซเรนมาระเบิดก็ลงเข้ามาที่ห้องข้างๆที่เขาอยู่ ก็เลยทำให้โดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่หูฝั่งซ้าย เพื่อนเนี่ยช่วยกันพยุงไปที่หลุมหลบภัยทั้งๆที่ก็ยังเจ็บอยู่ กว่าจะได้รับความช่วยเหลือก็คือ 1-2 วันค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังมีการยิงกันตลอดทั้งวัน รถพยาบาลก็เข้าไปไม่ได้ แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังยิงกันตลอดเวลา ต้องประสานทางการเพื่อกลับไทยเอง แล้วคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าทำงานที่นี่มาปีกว่าๆแต่ก็ไม่คิดจะกลับไปอีกแล้วค่ะ
ก็ได้ยินเสียงไอ้ไซเรนนะครับดังขึ้นมาให้ไปที่หลุมหลบภัยอย่างนี้ครับยังไม่ได้ออกไปเลยครับระเบิดก็ลงเลยครับลง
ลงกลางแคมป์เลย
ไม่ครับข้างๆห้องผมครับแล้วก็สะเก็ดก็สาดเข้ามาตรงที่ห้องผมครับตอนนั้นรู้เลยครับโดนตรงนี้ปุ๊บผมก็ล้มลงเลยนะครับล้มปุ๊บแล้วก็ไหลเต็มเลยครับเลยจับกระเป๋าพาสปอร์ตแล้วก็วิ่งออกมาเลยครับไฟไหม้แคมป์เสร็จก็ ไม่มีที่อยู่แล้วก็ ค่ำมาก็ไปขอความช่วยเหลือจากไอ้แคมป์ไอ้เพื่อนคนไทยด้วยกันนะข้างๆครับไปอยู่แล้วก็อพยพออกมาไปอยู่ที่บ้านของพ่อนายจ้างไปกันเองครับเพราะว่าโทรหานายจ้างนายจ้างก็ให้ความช่วยเหลืออะไรไม่ได้ครับนายจ้างว่ามีรถไหมมีอะไรไหมให้ขี่รถไถนะครับออกไปหาก็พากันขี่ลัดป่าไปเลยครับก็กลัวครับก็ไปถึงก็ไม่เจอกลุ่มฮามาสอะไรนะครับก็ไปถึงไอ้บ้านพ่อนายจ้างที่แรกก็ไม่คิดว่ามันจะยิงเยอะขนาดนี้นะครับนึกว่ายิงปุ๊บแล้วก็หยุดเหมือนที่เคยยิงทุกปีนะครับ อันนี้ก็ยิงทั้งวันเลยไม่ได้ออกไปไหนเลยครับอยู่ในโดมก็คิดอยู่ครับโอ้รอดไปเนาะอย่างนี้นะครับ
เช่นเดียวกันกับคุณสุรชาติพินโยพันธ์นะคะ คุณสุรชาติเนี่ยเป็นแรงงานไทยอีกหนึ่งคนที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยมาประมาณ 4 ปี 10 เดือน ก็ได้รับบาดเจ็บค่ะที่บริเวณมือขวาจากการหลบหนีออกจากแคมป์เพื่อที่จะออกไปหาอาหารให้กับเพื่อนในแคมป์นะคะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ระเบิดลงเขากับเพื่อนรวม 32 คนเนี่ยอยู่ในโรงงาน ต่างวิ่งไปหลบในหลุมหลบภัย อยู่กันแบบเงียบๆปิดไฟทั้งหมดค่ะ เพราะว่ากลัวว่าคนร้ายจะรู้ว่ามีคนอยู่ข้างใน แต่ในหลุมหลบภัยก็ไม่มีอาหาร ถามว่ากลัวไหมก็กลัว แต่ถ้าไม่ออกไปทุกคนก็อาจจะอดตายค่ะ
ติดอยู่ในโรงงาน3 วัน 2 คืนพอดีว่าวันแรกพวกผมไม่มีเสบียงกินนะครับ วันที่2เนี่ยผมเลย พาเพื่อนๆไปเอาเสบียงมาให้เพื่อนอยู่ที่ในโรงงาน32ชีวิตนะครับ เพื่อนไม่มีอะไรกินนะครับ ต้องกล้าตัดสินใจไปครับ เพราะว่าผมเคยเป็นทหาร มาก่อนนะครับน้องอก6,006 คนครับ
ที่ออกมาเอาอาหาร
ครับวิ่งออกมาแบบรวดเร็วหลบลัดเลาะไปทางคำพม่าครับลัดเลาะออกมาด้านข้างครับ ไม่เดินแบบเดินไป
ไม่เดินตรงๆออกไป
ครับ ไม่เดินตรงๆออกไปครับ อยู่ข้างหน้าก็ดูข้างหน้าเพื่อนข้างหลังก็ดูอีกทางหนึ่งครับ
เราอยู่จุดไหน ใน6 คนอยู่ข้างหน้าหรือ
อยู่ข้างหน้าครับ
บรรยากาศรอบตัวตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยิงกันครับทั้งรถถังทั้ง ไอ้พวกกลุ่มฮามาสนะครับ ยิงกันแบบสนั่นมากเลยครับผู้ผมก็เอาคล้ายๆมีประตูโรงงานแต่ละช่องแต่ละช่องพวกผมจะเอารถโฟล์คลิฟต์ไอ้ ขึ้นมาครับ มาตักเอา ยกกล่องกระดาษหรือยกกล่องพวกส้มแพ็คไว้ครับ แล้วก็มาปิดประตูไว้เพื่อยืดเยื้อเวลาไว้ครับ
ในขณะที่รัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็เดินทางมารับแรงงานไทยทั้ง 90 คนนะคะ บอกว่าในนามรัฐบาลไทยดีใจที่ทุกคนกลับมาถึงประเทศเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเร่งช่วยเหลือคนไทยอีกเกือบ 7,000 คนที่แจ้งความประสงค์เดินทางกลับไว้ คาดว่าจะกลับมาครบทั้งหมดต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ จากนี้ก็คาดว่าจะมีแรงงานไทยที่เดินทางไม่น้อยไปกว่าวันละ 200 ถึง 400 คนค่ะ
สำหรับคนที่เสียชีวิตตอนนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์อัตลักษณ์ซึ่งก็อย่างที่ท่านทั้งที่ได้รับรายงานช่วงเช้ามานี้นะ ก็น่าจะเสียชีวิตเพิ่มเป็น 28 คนนะครับที่ถูกจับตัวประกันน่าจะประมาณสัก 18 คนและที่บาดเจ็บ 16 คนนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้คนที่เสียชีวิตและคนที่บาดเจ็บ ก็เราต้องรอการทำไมถึงว่าเราไม่สามารถที่จะนำกลับมาได้เลย เพราะว่าทางรัฐบาลอิสราเอลต้องการพิสูจน์อัตลักษณ์และยืนยันตัวตนว่าเป็นใครชื่ออะไร มาจากประเทศไหนเพราะไม่ใช่เฉพาะคนงานไทยมีคนงานในหลายประเทศที่ทำงานในอิสราเอล เพราะฉะนั้นเมื่อ พิสูจน์อัตลักษณ์เรียบร้อย ทางรัฐบาลอิสราเอลเขาจะได้ดูแลและเยียวยาสำหรับผู้เสียชีวิต
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะยอดของคนไทยที่เสียชีวิตบาดเจ็บและโดนจับนะคุณผู้ชมรัฐมนตรีแรงงานเผยว่ามีตัวเลขคนไทยเสียชีวิตเพิ่มเป็น28คนคือเพิ่มขึ้น4คนค่ะบาดเจ็บ16คนไม่เปลี่ยนแปลงนะคะและถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มอีก1คนเป็น17คนตอนนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะหาทางช่วยเหลืออย่างที่สุดค่ะส่วนกรณีของผู้เสียชีวิตนะคะทางการอิสราเอลจะชดเชยให้กับภรรยาผู้เสียชีวิตเป็นเงินเดือนละประมาณ 35,000 บาทจนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่หรือมีสามีและมอบให้บุตรเนี่ยเดือนละประมาณ 11,000 บาทจนกว่าบุตรจะอายุ 18 ปีค่ะ ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะก็จะมีการประเมินถ้าบาดเจ็บไม่ถึง 10% จะรักษาพยาบาลให้โดยไม่มีค่าตอบแทนหากบาดเจ็บไม่ถึง 20% จะได้รับการเยียวยาครั้งเดียว 1,440,000 บาทค่ะแต่ว่ากรณีที่บาดเจ็บมากกว่า 20% ถึงขั้นทุพพลภาพรัฐบาลอิสราเอลก็จะดูแลไปตลอดชีวิตนะคะอันนี้ก็จะมีการประเมินตัวเลขเรื่องของเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเป็นการลงไปที่ในรายละเอียดนะคะในส่วนของกระทรวงแรงงานไทยก็จะดูแลตามสิทธิประกันสังคมค่ะซึ่งผู้ที่ไม่มีประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็จะดูแลผู้บาดเจ็บ 15,000 บาทส่วนผู้เสียชีวิตนะคะ 40,000 บาทบวกกับค่าทำศพอีก 40,000 บาทก็จะเป็น 80,000 บาทนะคะ